และสำหรับเรื่องของความท้าทายของพ่อแม่ในยุคปัจจุบันที่ต้องรับมือกับลูกๆ เด็กๆในยุคนี้เรียกว่าอยู่ในวัย Gen Z นะคะ เป็นเด็กที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เป็นเด็กที่โตมากับโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีสำคัญต่างๆ นานาที่เข้ามาอยู่ในบทบาทอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆ แต่คงจะไม่ใช่เฉพาะลูกๆเท่านั้นนะคะ พ่อแม่ของเด็กยุคใหม่เองก็คงจะต้องปรับตัวกันอย่างมากทีเดียวในการรับมือกับลูกๆ พร้อมกับปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีไปพร้อมๆกัน แล้วภาระหน้าที่ของพ่อแม่แต่ละคนที่คงจะหนักหน่วงอย่างมาก จะมีวิธีรับมือกับลูกๆในยุคนี้อย่างไร ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิดแก้วค่ะ
แล้วเป็นปอดของโลกด้วยค่ะ ก็คือ
ความสดใสน่ารักของเด็กหญิงณัชชาวีโกศลพิสิทธิ์หรือน้องณัชชาพิธีกรสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน
ป่านั่นเอง ป่าภาษาอังกฤษแบบไทยๆ ออกเสียงว่า forest แต่ฝรั่งออกเสียงว่า
เจ้าของวลี
forest
ดูปากณัชชานะคะ
ดูปากนัชชานะคะ
อายุเพียงหกขวบ
forest
แต่พูดได้ถึงห้าภาษา
ทบทวนอีกรอบนะคะ
ทั้งภาษาไทยอังกฤษ
forest forest
สเปนเมียนมาและจีน
ส่วนภาษาจีนออกเสียงว่า
ณัชชาเริ่มเป็นที่รู้จักในสังคมมากขึ้น
森林ดูปากนัชชานะคะ
ทำให้เวลาส่วนหนึ่งในชีวิตวัยเด็ก ต้องใช้ไปกับการทำงานในวงการโทรทัศน์ แม้ต้องแลกกับช่วงเวลาที่ได้สนุกกับเพื่อนๆ แต่เธอก็ประทับใจและมีความสุขกับการทำงาน
สมมติว่าณัชชาไม่มีงาน แล้วณัชชาขอถ่ายกับดาราเขาไม่ให้ณัชชาก็ต้องเสียใจ ถ้าณัชชาบอกว่าไม่ให้ถ่ายค่ะเขาเขาจะรู้สึกยังไงเขาก็เขาก็จะรู้สึกเสียใจณัชชาก็คิดที่คุณพ่อคุณแม่พูดอย่างนี้ตลอดเลยณัชชาขอณัชชาให้เขาถ่ายรูปตลอดค่ะ
อืมแม้ว่าลูกจะเหนื่อยนะบางทีลูกก็เหนื่อยใช่ไหมคะ ลูกเหนื่อยไหมครับเวลามีคนมาขอถ่ายรูป
ใช่ค่ะ อืมเหนื่อยค่ะ
แต่ว่าลูกก็
ต้องอดทน
ต้องอดทนนะ
บ๊อบณัฐทีพ่อของน้องณัชชาบอกว่าการเข้าสู่วงการบันเทิงของลูกตั้งแต่วัยเด็ก เขารู้สึกว่าลูกมีความรับผิดชอบมากกว่าเด็กวัยเดียวกัน งานที่ได้รับมอบหมายเป็นงานที่ค่อนข้างเป็นตัวเอง จึงง่ายต่อการทำงาน ขณะเดียวกันณัชชาก็ชื่นชอบการเรียนรู้และเล่นกับเทคโนโลยีเช่นเดียวกับเพื่อนๆวัยเดียวกัน แต่ณัฐทีบอกว่าเขาไม่ได้ห้ามลูก
แล้วชาเล่นแท็บเล็ตไหมคะ
เล่นค่ะ
เล่นสมาร์ทโฟนไหมคะ
เล่นค่ะ
เล่น
เล่นทุกอย่าง
<laughs> ง่ายๆเลยเล่นทุกอย่างเลยคือในยุคสมัยนี้ผมว่าเราจะไป เอ่อ anti หรือว่าไปห้ามไม่ให้เขาเล่นเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นยุคยุคแห่งดิจิทัลจริงๆนะครับพ่อแม่ก็มีหน้าที่ที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ลูกเล่นว่าไอ้ดิจิทัลที่เขาเล่นเนี่ยมันมีสื่ออะไรที่ดีมีประโยชน์สำหรับเขาบ้างอะไรที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ก็ต้องห้ามปรามไม่ให้ไม่ให้เขาไปยุ่งไม่ให้เขาไปเล่นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างนะฮะที่พ่อแม่อาจจะดูเหมือนว่ามันไม่มีประโยชน์แต่จริงๆมันอาจจะมีประโยชน์ในทางแฝงสำหรับลูกๆ
สุภจนกลิ่นสุวรรณ พิธีกรและผู้ประกาศข่าว อีกบทบาทหนึ่งเขาคือคุณพ่อลูกสี่และอยู่ในวัยไล่เลี่ยกัน สุภจนบอกว่าเขาไม่ปฏิเสธหรือปิดกั้นลูกๆให้เข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ เพราะเชื่อว่าเด็กยุคใหม่ชำนาญด้านเทคโนโลยีมากกว่าในอดีต แต่เทคโนโลยีต่างๆมีทั้งดีและไม่ดีจึงคอยดูแลการใช้งานอย่างใกล้ชิด
ผมมองว่าอย่าไปหันหลังให้เทคโนโลยีซะทีเดียวนะฮะมันมันมันเป็นดาบสองคมเราก็แค่พยายามป้องกันไม่ให้ไอ้คมที่จะเข้าตัวเนี่ยมาโดนลูกเราแต่ไอ้คมที่ว่าทำให้ลูกเรามีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นทำให้เขาสามารถรู้เท่าทันโลกใบนี้นะฮะซึ่งมันก็แคบลงทุกวันเนี่ย เราจะหันหลังให้เทคโนโลยีไม่ได้ครับแต่เรื่องของการป้องกันเนี่ยก็จำเป็นนะฮะอย่าปล่อยเด็กไว้กับเทคโนโลยีลำพังนานๆยาวๆอันนี้มันมันจะอาจจะเป็นอันตรายกับเขาในระยะยาวได้ครับ
ทั้งสองครอบครัวสะท้อนตรงกันว่าไม่สามารถปฏิเสธเทคโนโลยีที่รุกคืบเข้ามาใกล้ลูกอย่างรวดเร็วตั้งแต่อายุยังน้อย แม้จะมีความเป็นห่วงว่าลูกอาจหมกมุ่นกับการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆจนเกิดผลเสียแต่ก็เลือกที่จะไม่ปฏิเสธให้ลูกใช้งานตรงกันข้ามกลับใช้เวลาอยู่กับลูกมากขึ้นเมื่อพวกเขาอยู่กับเทคโนโลยีและการเรียนรู้ที่จะให้ลูกใช้สื่อใหม่เหล่านี้ในทางที่ดีและเป็นไปอย่างเหมาะสม วิภาปิ่นแก้ว ไทยพีบีเอส รายงาน